สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องป่ายครับ ตอนนี้อยู่กับส้มแบ้ Channel ครับผม ตอนนี้พวกเราส้มแบ้แล้วก็น้องนิ่มมาซื้อมาม่าครับผมมาม่า พอดีมี เอฟ ซี จากเมืองนอกเนาะ ป้าสายทาน ป้าสายทานจากเยอรมนีเนาะ ก็พอดีเราก็จะเอาของไปช่วยน้ำท่วม น้ำท่วมครับผม ขอนแก่นเนาะก็คุยกันกับเอาทิเสกเอ่อเอาทิเสกก็คุยกันเราก็มีพี่เมย์จากสกอตแลนด์อ่าออกข้าวสนับสนุนข้าวเอ่อข้าวสารสองกระสอบแล้วก็ป้าสายทานจากเยอรมนี
สนับสนุนข้าวสองกระสอบ ไม่ส่วนของพี่เมย์นี่ยังจะโอนตังมาอีกนะวันอังคาร
เออ ก็ทำบุญร่วมกับเราซื้อมาม่าเนาะมาม่าเออพวกมาม่าปลากระป๋องพวกอาหารแห้ง ก็ตอนนี้กำลังหาซื้อของเลยครับที่บิ๊กซีเนาะไปดูกันว่าเราจะได้อะไรมั่งตอนนี้เราก็นี่ครับกำลังเลือกมาเลือกดูมาม่าเลยเนาะเลือกดูมาม่าเลย เอาแบบ เอาปริมาณเยอะๆหน่อย เพราะว่าเออเราจะต้องใช้ ต้องไปหลายๆที่นะ หลายๆที่เลย ก็เลือกเอาหลาย ๆ หลายๆยี่ห้อครับ หลายๆรสชาติเนาะหลายๆรสชาติ นี่ครับผมเนาะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยอ่านี่ครับผมก็จะซื้อมาม่าปลากระป๋องแล้วก็น้ำดื่มครับผมขอบคุณป้าสายทานจากเยอรมนีแล้วก็พี่เมย์จากสกอตแลนด์นะครับผมเนาะอ่าเดี๋ยวเจอกับพวกเรานะครับผมส้มแบ้นุ่มนิ่มแล้วก็อาวทิเสกใครที่คิดถึงอาวทิเสกครับผมเจอกันแน่นอนครับผมเจอกันแน่นอน แบบนี้ไงนี่อ่าหกแล้วก็รสอื่นด้วย นี่ไงรสต้มยำรสต้มยำกุ้งนี่ไหมเออคลิกนี่ก็ได้นี่ ใช่ก็พอเหลือเหลือจากซื้อมาม่าปลากระป๋องแล้วเราก็จะไปซื้อน้ำเนาะไปซื้อน้ำกัน อ่าซื้อน้ำอีกคันหนึ่งไปดูปลากระป๋องก่อน ไปเราได้มาม่าแล้วสิบกล่อง อืมนี่ก็น่าจะพันกว่าบาทแล้วเนี่ยเนี่ย พันกว่าบาท ไปดูปลากระป๋องกันไป นี่เราก็ได้ปลากระป๋องแล้วครับนี่เอาตัวนี้แล้วเนาะ ตามมงกุฎนี่เนาะ เอาสัก สิบอันมันก็พันสามเลยดิ อืม มันจะไม่เหลือซื้อน้ำเด้ ปลากระป๋องสักห้าพอ
เพราะว่า
เพราะเราต้องเหลือซื้อน้ำด้วยน้ำดื่มด้วย น้ำดื่มก็สำคัญเด้
เพราะว่าพี่เมย์ก็จะโอนตังมา
ก็ไม่เอาตัวนี้ก่อนไงเอาตัวตัวตัวนี้ก่อนอืมตัวของพี่เมย์ไว้ ที่หลังก่อนคือเอาตัวนี้ก่อน
เออ
เออเอาได้กี่แพ็คแล้ว น่าจะ
สี่
สี่เอาอีกหนึ่งเป็นห้า เออ ไปกันทีนี้เราก็ได้มาม่า ได้ปลากระป๋องกันแล้ว ข้าวอยู่บ้านเราก็จะไปแพ็คเลยทีนี้เราก็จะไปแพ็ค แพ็คใส่ถุงอ่าเป็นถุงยังชีพเลย แล้วก็จะไปซื้อน้ำมาใส่ด้วย อ่าแพ็คแพ็คแล้วก็ เดินทางเอ่อร่วมเดินทางต้องโทรนัดกันกับเอาที่เสกว่า พี่เสกว่างวันไหนไปเจอกันที่ขอนแก่นเลย อ่าไปเจอกันที่ขอนแก่นไปเราเดิน ไปเช็คบิลกันพี่น้องเอ๋ย ไม่อย่าไปเอา ขี้เกียจไปกินน้ำโรงพัก ก็ขอบพระคุณครับขอบพระคุณป้าสายทานครับผมอืมป้าสายทานครับผมจากเยอรมนีแล้วก็พี่เมย์จากสกอตแลนด์ครับผมที่ร่วมทำบุญช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมจากจังหวัดขอนแก่นเนาะผมก็โทรถาม ประสานงานกับ YouTube อิสระแถวแถวนู้นก็ยังไม่ติดต่อมาสักคนครับผมก็มีแต่เอาทิเสกครับผมที่ ว่าจะไปเป็นเพื่อนกันเออใครที่คิดถึงเอาทิเสกเนาะ ก็เจอกันได้ครับผมเจอกันได้พวกเรา กับพวกเราทั้งสามสามช่องเนาะมีเอาทิเสก มีนุ่มนิ่มแล้วก็มีส้มแบ้นะครับผมเจอกันได้
แต่ว่าพี่เสกบอกว่ามีทีมงาน
ขอบคุณ
พี่พี่พี่เสกบอกว่ามีทีมงานของแกด้วย
ยังไม่รู้เลยบางทีอาจจะเปลี่ยนเอาทิเสกไปนี่แหละเออก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญที่ร่วมทำบุญในครั้งนี้จงมี ความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนเด้อทั้งพี่เมย์สกอตแลนด์แล้วก็ป้าสายทานด้วยครับผมเนาะ ก็นี่เราจะไปเช็คบิลกันว่าเป็นเงินเท่าไหร่เหลือจากนั้นเราก็จะไปซื้อน้ำครับผมไปซื้อน้ำเลยอ่าซื้อน้ำก็จะไปแพ็คตอนเย็นก็จะแพ็คแล้วเจอกันครับผมไป แพ็ค เราก็จะได้น้ำ
โอ้เดี๋ยวนะคะ อันนี้ก็มีน้ำ
อ่าได้น้ำ ได้มาม่า ได้ปลากระป๋องอ่าปลากระป๋อง ก็จะไปรวมอยู่นี่คือเงินส่วนของป้าสายทาน
อือฮึ
ป้าสายทานแกร่วมทำบุญมาสามพันบาท
สามพันบาทนะคะป้าสายทานจากเยอรมนี
จากเยอรมนี
นะคะ
สามพันบาท
ค่ะ
ก็ได้มาม่าได้ปลากระป๋องได้น้ำ
ตามจุดประสงค์ของแก
ตามจุดประสงค์เลยแล้วก็ข้าวจากพี่เมย์
ค่ะ สองกระสอบสองกระสอบนี่กระสอบละกี่โลนะสี่สิบกว่าโล
สองกระสอบอยู่บ้านเรียบร้อยแล้ว กระสอบละไม่รู้เหมือนกันกระสอบใหญ่เลย
ใช่ไหม
กระสอบละพันหนึ่งพันสองร้อยบาท
โอ้กระสอบละหนึ่งพันสองร้อยบาท
เออกระสอบละหนึ่งพันสองร้อยบาท ก็มีพี่ทองจากร้าน ร้านไอ้มิตรแท้การเกษตรร่วมทำบุญด้วย
อ๋อมีมีพี่ทองจากมิตรแท้การเกษตรร่วมทำบุญไปด้วย
เออ ใช่
กับข้าวข้าวนะนะ
กับข้าวข้าวสองกระสอบที่แรกซื้อสามกระสอบไง ซื้อสามกระสอบก็มีพี่เมย์แล้วก็พี่ทองจากร้านมิตรแท้การเกษตร
อืม
อ่า มาแล้วก็นี่คือเงินสามพันบาทของป้าสายทาน
อ๋อโอเค
เราก็จะไปคิดเงินเหลือเท่าไหร่ก็จะไปซื้อน้ำเพิ่ม
โอเคค่ะโอเค
อืมส่วนที่เหลือไป
ค่ะ
ไปคิดเงินกัน
สำหรับ ค่ะ
ก็มีมาม่าด้วยมีปลากระป๋องด้วยมีน้ำครับผม ตัวนี้ซี่ครับ รถนี้สี่ อันนี้ห้าครับผมปลากระป๋องห้า อ่าแล้วก็จะมีรถรถนี้เดี๋ยวเอาขึ้นได้ รถนี้รถนี้หก เออหก ได้ปะ อ้าว โอเคเนาะ แล้วก็นี้ด้วย อันนี้ของพี่นี่ <laughs> ครับสอง โอเคครับ อ๋อเป็นเงิน จำนวน สอง อ่าสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับผม อ่า ก็ยังเหลือเงินอยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าบาท เออมันสองพันห้าไง สองพันเออเงิน
ส่วนป้าสายทานนะคะสามพัน
เออสามพันป้าสถานโอนมาให้สามพันบาท เราก็ซื้อของไปทั้งหมดสองพันห้าเหลือจากนี้เราก็จะไป เหลือจากนี้ไปซื้อน้ำเพิ่มเพราะว่าน้ำไม่ได้แค่สิบแพ็คเอง เออน่าจะซื้อน่าจะได้น้ำอีกประมาณสักสิบแพ็คนี่แหละเนาะ ตอนเย็นเราก็จะไปแพ็คของ
เดี๋ยวตอนเย็นแพ็คดูก่อน
อ่าแพ็คของดูก่อน ว่าได้เท่าไหร่ ก็ใช้เงินไปประมาณตอนนี้ อ่าเงินทอนจะเหลืออยู่สี่ร้อย ห้าสิบเอ็ดบาทเนาะพี่น้องเออสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดบาท ครับผมไป เธอมาเอานี่ เดี๋ยวเอาไปใส่รถกัน